ระดับนักแสดงยอดฝีมืออย่างโดนัทมนัสนันในนาทีนี้ต้องบอกว่าโดดเด่นที่สุดในวงการละคร ล่าสุดเลยเจอท้าทายสุดขีดกับบทโดนรุมแบบ สามต่อหนึ่ง ในละครเรื่องเวียงร้อยดาว โดยสาวโดได้รับความไว้วางใจให้รับบทสำคัญยิ่ง เป็นเวียงแก้วภรรยาของหนุ่มดอม ซึ่งต้องอยู่ภายใต้ความกดดันของเมียอีก สาม คน ที่ร้ายระดับตัวแม่ ทั้งน้ำผึ้งณัฐริกา เง็กกัลยาและพิมพิมพันธ์ งานนี้มีทั้งโดนทำร้ายร่างกายและจิตใจแบบหนักหน่วง โดยสาวโดต้องเล่นเป็นทั้งคนทั้งผีดูแล้วตื่นเต้นมันเข้มข้นแน่ ที่สำคัญต้องร่วมกันสืบคดีสำคัญที่สาวโดต้องการให้ช่วยเหลือ เตรียมตาตั้งขนแขน stand up ติดตามกันได้เร็วๆนี้ค่ะ
เป็นเมียใหม่ที่สวยที่สุดแล้วก็
เมียใหม่
ใช
เด็กที่สุดแล้วก็อิจฉาค่ะสามคนนี้เป็นคน
่ โดนกลั่นแกล้ง
พี่พี่สามคนพี่เง็กพี่พึ่งพี่พิมพ์ชอบแกล้งตลอดเวลาอะไรเงี้ย
แต่พอคัดมันเจ้าคืนค่ะ
สามคนนี้เป็นผู้หญิงที่ไม่มีเหตุผลที่สุดในโลกนี้ สุดท้ายเดี๋ยวต้องมาดูว่าแล้วสามสามบรรดาสามเมียเนี่ย
จะเจออะไรกันบ้าง
ใช้พอทำไม่ดีกับเวียงแก้วเราจะที่สุดจะได้รับอะไรกลับไป